เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับแฟรงเกนสไตน์กันบ้างนะครับปลุกขั้น2มานะครับมีตัวไหนเก่งแล้วก็ตัวไหนน่าปั้นบ้างนะครับโดยตัวละครโมเดลเนี่ยถือว่าเท่มากนะเพื่อนๆนะหล่อมากนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้เสร็จนะเดี๋ยวผมสรุปของผมให้นะว่าผมจะทำตัวไหนก่อนเนาะเพราะว่าจี้100เนี่ยน่าจะทำได้แค่ตัวเดียวนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้เนาะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับ มาดูแฟรงกันบ้างเพื่อนๆนะครับแฟรงธาตุไฟนะครับ ท่าที่1เนาะเป็นการโจมตีศัตรู2ครั้งนะครับเพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังป้องกันของตนนะครับและแต่ละครั้งมีโอกาส 65% ที่ทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา1 turn นะครับหากโจมตีศัตรูตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลังบนหัวเนาะก็จะโจมตีเพิ่มอีก1ครั้งนะครับผมก็เรียกว่า แฟรงอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีนะ คอนลมแฟงไฟนะแฟงไฟเดี๋ยวมาดูว่า skill เป็นยังไงบ้างนะ skill 1ก็ถือว่าเหมือนคล้ายๆเดิมนะ skill 2นะครับชนศัตรูทุกตัวนะครับผมเป็นงานชนนะชนศัตรูทุกตัวนะครับเพื่อลดเกจโจมตีของศัตรูลงตัวละ 50% เลยนะครับผมเรียกว่าลดอย่างเยอะเลยนะแล้วก็ความเสียหายนะครับจะเป็นไปตามสัดส่วน HP สูงสุดแล้วก็พลังป้องกันของตนนะครับก็เรียกว่ามี ในส่วนของการเอา HP มาคิดด้วยนะครับ ถ้านะครับท่าที่3นะ skill ultimate นะครับรีดเร้นพลังทุกหยดนะจากร่างกายโอ้โหนี่เอาขนาดไหนครับเนี่ยรีดเร้นพลังทุกหยดจากร่างกายนะเพื่อโจมตี2ครั้งนะครับโดยการโจมตีจะไม่สวนพลังป้องกันของเป้าหมายเนาะแล้วก็หลังจากโจมตีตนจะมึนงงเป็นเวลา1 turn นะครับความเสียหายก็จะเป็นไปตามสัดส่วนพลังป้องกันของตนนะครับก็เรียกว่าเหมือนเดิมนะ ก็คือตีเขาแล้ว stun นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี buff วิวเนี่ย buff วิวอยู่บนหัวสมมติว่ามีวิว2วิวน่าจะไม่นั่นนะหรือว่าล้างเอาก็ได้นะครับเนาะก็เป็นตัว damage นะตัว damage ตีแรงตาม defense ที่ดีนะครับต่อย arc ลมอะไรพวกเนี้ยตายแน่นอนนะครับธาตุไฟก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เดี๋ยวไปดู stat มันพุ่งขนาดไหนนะครับถ้า skill นะครับ ในส่วนของธาตุน้ำนะ แฟงน้ำนะครับโจมตี2ครั้งนะครับท่า1เนาะโจมตีศัตรู2ครั้งเพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังป้องกันของตนนะครับแล้วก็มีโอกาสถึง 45% ที่จะทำให้มึนนะครับ ไอตัวแรกธาตุไฟมีโอกาส 65% ที่ทำให้มึนธาตุน้ำนะครับมีโอกาส 45% ทำให้มึนงงเป็นเวลา1 turn หากโจมตีศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลังบนหัวนะครับจะโจมตีเพิ่มอีก1ครั้ง แล้วทำไมไม่เท่ากันนะ ทำไมมันไม่เท่ากันทุกคน <laughs> ทำไมไม่เท่ากันวะเนี่ยมันก็ท่าหนึ่งเหมือนกันนี่หว่าใช่ไหมโจมตีศัตรู2ครั้งนะครับตามสัดส่วนพลังป้องกันนะมีโอกาส 45% ที่ทำให้ยั่วยุ ทำให้มึนงงไม่ใช่ยั่วยุนะมึนงงไปเวลา1 turn นะไอตัวบน 65 ไอตัวล่าง 45 เดี๋ยวต้องไปดูการ up skill นะฮะเขียนมางงๆ skill 2นะครับปล่อยเสียงคำรามนะเสียงตะโกนนะฮะ ทำลายล้างใส่ศัตรูนะครับเพื่อยั่วยุเป็นเวลา1 turn นะครับแล้วก็ skill ติดตัวนะครับได้รับเอฟเฟกต์คุ้มกันนะเป็นเอฟเฟกต์นะครับเป็นเอฟเฟกต์คุ้มกันต่อเอฟเฟกต์ลดพลังป้องกันนะครับก็เรียกว่าจะไม่โดนเกราะแตกนะครับทุกครั้งที่โดนโจมตีขี้เกจโจมตีจะเพิ่ม30นะครับนอกจากนี้ความเสียหายที่ได้รับสูงสุดเนาะก็ ความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูนะครับถึง 50% เนาะก็ ขึ้นไปนะต้อง 50% ขึ้นไปนะของ HP สูงสุดของตนนะครับแล้วก็ จะเติมเกจนะให้ตัวเองจนเต็มนะครับก็เรียกว่าความเสียหายที่ได้รับเกิน 50% เกจจะเต็มแต่ถ้าเกิดว่า โดนตี cri ก็จะเพิ่มเกจนะครับ เป็นตัวที่ตัวนี้เดี๋ยวผมอาจจะลองดูนะว่าบางทีอาจจะเอาไว้ขั้น2หรือยังไม่เอาไว้ขั้น2นะเพราะว่าผมใช้งานน้อยนะทุกคนนะเอาไว้เลยในซิกวอลคิววอลนะครับแต่ถ้าอยากได้ stat อะถ้าอยากได้ stat ก็ต้องเอาไว้เพิ่มนะครับ ก็ ละไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยว skill มันแรงงงๆยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูธาตุลมกันบ้างนะธาตุลมนะเป็นการโจมตี2ครั้งนะครับเพื่อสร้างความเสียหายตามพลังป้องกันแล้วก็มีโอกาส 45% ที่ทำให้มึนงงเนาะ อันมันมึนงงทุกตัวเลยนะทุกตัวนะทุกคนนะมึนงงเป็นเวลา1 turn นะหากศัตรูไม่มีเอฟเฟกต์นะครับลดพลังบนหัวก็ตีเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนี้จะฟื้นฟู HP เท่ากับ 20% ของความเสียหายที่ทำได้ โดย skill นะครับ skill มันเหมือน skill ของธาตุน้ำเลย skill หนึ่งเนี่ยแต่ว่ามันมีฟื้น HP 20% ของความเสียหายที่ทำได้ด้วยเพื่อน skill 2นะครับปล่อยเสียงตะโกนนะทำลายล้างยั่วยุนะครับโอกาส 75% นะ ยั่วยุเป็นเวลา1 turn นะครับอ๋ออันนี้ skill มันต่างกันนิดนึงไอตัวข้างบนเนี่ยตัวธาตุน้ำมันมีโอกาสไม่ได้เขียนบอกก็100นะตัวนี้ก็เท่ากับว่า 75% นะเดี๋ยวต้องดูว่า up skill แล้วนะครับ100ไหม skill ติดตัวครับพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น 25% ต่อเอฟเฟกต์เพิ่มพลังบนตนนะก็คือถ้าเราได้ buff เดียวก็เพิ่ม 25% เนาะและความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 25 หน่วยต่อเอฟเฟกต์ลดพลังแต่ละอันบนหัวนะครับนอกจากนี้ทุกครั้งที่ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับหรือติดเอฟเฟกต์ลดพลังเกจก็จะเพิ่ม 20 เกจโจมตีจะไม่เพิ่มขึ้นจากเอฟเฟกต์ที่ได้รับจากการเริ่มเมื่อต่อสู้นะทุกคนนะก็เรียกว่า ก็พอได้น่าสนใจอยู่นะฮะน่าสนใจอยู่ธาตุแสงครับมาดูธาตุแสงกันบ้างนะธาตุแสงก็ถือว่า แต่ผมว่าธาตุลมมันเท่เหมือนเดอะฮักเลย <laughs> ธาตุแสงนะโจม2ครั้งนะครับโจมตีศัตรู2ครั้งเพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังป้องกันของตนและ แต่ละครั้งมีโอกาส 45% นะครับที่จะทำให้มึนงง1 turn หากโจมตีไม่สนเอฟเฟกต์ก็คือไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลังนะไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลังก็ตีอีก1ครั้งก็เป็น3ครั้งแล้วทุกคนเนาะ skill 2นะครับชนศัตรูเพื่อลดเกจนะครับแต่ละตัวลง30และมีโอกาส 50% ที่ทำให้มึนงงด้วย skill ดูดีนะเป็นการชนนะครับแล้วก็ลดเกจศัตรูลง30แล้วก็มีโอกาสอีก50ที่ทำให้มึนงงหากความเสียหายเป็นไปตามสัดส่วนพลัง HP นะก็เรียกว่าความแรงความเสียหายที่ทำได้ก็จะเป็นตาม HP แล้วก็พลังป้องกันนะครับ skill ultimate ครับผมโจมตีศัตรู4ครั้งเพื่อสร้างความเสียหายตามพลังป้องกันของตนและลดเกจโจมตีศัตรูลงทีละ20หากศัตรูนะฮะมี HP ต่ำกว่านะครับ หรือว่าติดเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่ก็จะตี2ครั้งเนาะก็เรียกว่าง่ายๆติดเกราะแตกก็โดน6ครั้งอะท่านี้นะครับ ใช้ได้อยู่นะดูแลดูดีนะ ต่อมาธาตุมืดนะครับโจมตีศัตรู2ครั้งเพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังป้องกันของตนนะครับ และแต่ละครั้งมีโอกาส 45% ที่ทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา1 turn หากโจมตีศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลังนะก็จะตีเพิ่มอีก1ครั้งก็เรียกว่า ต่อย3 turn เอ้ยต่อย3หมัดเหมือนกันเนาะแต่ว่ามีโอกาส 45 ผมข้องใจมากทำไมธาตุไฟมัน 65 เนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูร่าง แต่อัพ skill มันน่าจะเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะนะครับท่า2นะท่า2เนี่ยเป็นการปล่อยเสียงตะโกนทำลายล้างนะครับมีโอกาส 50% เองนะที่จะยั่วยุนะครับเป็นเวลา2 turn เนาะก็เรียกว่าอยู่4ตัวก็อาจจะติด อาจจะมีตัวที่ไม่ติดด้วยนะครับคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะต้องอัพ skill เพิ่มนะมัน50มันน้อยไปเพื่อนๆนะครับ skill ติดตัวนะความเสียหายที่ทำได้จะเพิ่มขึ้นตาม damage ขออภัยฮะความเสียหายที่ทำได้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนครั้งที่ถูกโจมตีเนาะแล้วก็ความเสียหายที่ได้รับจะลดลง สูงถึง 70% นะครับจำนวนครั้งที่ถูกโจมตีจะ reset เมื่อโจมตีศัตรูโอ้โหเรียกว่า ใช้ยากนะ skill ฟังดูดีนะครับ skill งงๆฟังดูดีแต่ใช้ยากนะครับ ธาตุมืดเนี่ยตอนแรกผมมองว่ามันในแอนิเมชันในคลิปมันยั่วยุ2 turn เลยนะแต่ว่ามันมีโอกาสแค่50เนาะ เอาจริงๆนะอันนี้คือจากใจเลยนะทุกคนนะผมว่าไม่ว้าวเท่าไหร่ครับโอ้สิ่งที่เรา รอคอยมาเนาะก็คงน่าจะ awake out stat เลยครับน่าจะ awake out stat ถ้าเป็นผมนะผมคงน่าจะทำแฟงไฟก่อนตัวแรกนะเพราะว่ามันใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะอย่างน้อยๆเนี่ยเล่นใน Guild War Sig War ก็ใช้ได้อยู่แล้วเนาะตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเนี่ยอาจจะทำเป็นธาตุแสงเล่นเนาะธาตุแสงธาตุน้ำเนี่ยนะครับธาตุลมเนี่ย3ตัวเนี้ยผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับทำตัวไหนก่อนหลังก็ได้เนาะนะครับทำเล่นได้แต่ตัวแรกที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับการทำเนี่ยน่าจะเป็นไฟนะครับ3ตัวเนี้ย น้ำลมแสงเนี่ยเอาสนุกเลยนะขึ้นอยู่กับว่าจะเอาสนุกยังไงก็แล้วแต่เลยนะมันลงคอนเทนต์อื่นน่าจะลำบากยากเย็นมากทุกคนนะครับ คือมันไม่ได้ว้าวขนาดแบบว่าเอ้ยมันเอาไว้ลงดันได้มันเอาไว้ PVP ตีคนได้แบบเก่งหรืออะไรขนาดนี้นะครับก็คิดว่า น่าจะประมาณนี้แหละคือ3ตัวเนาะส่วนมืดผมน่าจะทำหลังสุดเลยนะคือ skill มันดูเท่แต่ว่าใช้ยากนะครับก็สรุปคร่าวๆนะถ้าเป็นแฟงผมคงทำไฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอเวลาตัดสินใจทีนึงเนาะหลังอัปเดต patch มาผมจะทำแฟงหรือค้อนก่อนเพื่อนๆอยากให้ทำตัวไหน มารีวิวก่อนก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยว ไปบ่ายนั่งทำให้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ